เอ้ย มาแล้วครั้งนี้ลุงแน่นอน ออกมาเลยออกมาเลย หนึ่งใน
HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Live นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Sword of Convallaria นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะ วันนี้นะครับ มีตู้ใหม่เข้ามาอีกแล้วเนาะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีตู้ใหม่แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เราเข้าไปดูกันที่กิจกรรมกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะมีกิจกรรมเพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้ก็คือ Upon the Scorched Earth นะครับ ก็คือมันจะเป็นภารกิจของเนื้อเรื่องของตัวละครใหม่นี่ที่ให้เข้ามานะครับ เราสามารถเข้ามาเล่นได้ แล้วเขาจะมีการแจกแต้มเพื่อที่จะมาแลกของตรงนี้นะฮะ ก็ทำภารกิจเนี่ยนะครับ ภารกิจจะเป็นแคมเปญเนาะ เอ่อ วันที่หนึ่งที่เปิดเนี่ย วันนี้เขาเปิดให้เล่นวันนี้วันแรกนะครับ เอ่อ ถ้ากิจกรรมนี้นะ ก็คือจะเล่นได้แค่ตรงเนี้ย แอคที่ห้าเนี่ย จะต้องรออีกสองวันนะครับ ส่วนในส่วนของ เอ่อ ด้านข้างนะครับ ไอ้ interval เนี่ย มันจะต้องรออีกสิบวันนะครับ ก็คือรออีกสองวันนะ มันจะตันอยู่ที่ตรงนี้ แล้ว มันจะมีตรงนี้ครับ เป็นภารกิจเก็บดาวแหละ ก็คือเข้ามาแล้วก็ตะลุยเอาแต้มครับ เอาแต้มเพื่อที่จะไม่แลกของตรงนี้นะครับ เราเข้าไปดูของกัน ภารกิจข้างในก็คือได้ทดลองใช้ตัวนี้นะครับ ทดลองใช้ตัวละครนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ ห้าพันหนึ่ง มันจะมีใบสุ่มด้วยนะ ใบสุ่มอยู่ตรงนี้ ผมซื้อไปละได้แค่สามใบนะครับ ซื้อไปละใบละเก้าร้อย แล้วก็ยังเหลืออีก ห้าพันหนึ่ง นะ ในเนี้ย เท่าที่ดูนะ เดี๋ยวผมจะลองซื้ออาวุธละกัน อันละ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ แต้มกิจกรรมเนาะ ซื้อทั้งหมดมันจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แต้มนะครับ ก็จะสุ่มอาวุธ ดูสิ ได้อะไรบ้าง ไม่บอกด้วย มันไม่มีบอก โอเค เป็น Legendary นะครับ อาวุธหกชิ้นกดไป สี่พันห้าร้อย อ๋อ ไม่ซ้ำกันสักอัน <laughs> เหมือนให้ไปอย่างละอันเลยนะ <laughs> เออ ดาบทวน โอ้ย เข้ามาครบหมดเลยทุกอันนะครับ โอเคไป เราไปดูตู้กาชากันนะครับ วันนี้ตัวละครเข้ามาค่อนข้างจะเก่งนะครับ เท่าที่ลองใช้ในกิจกรรมนี้มาเนี่ย มันดูเก่งเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ตัวละครตัวนี้ชื่อ Simona นะครับ ก็จะเป็นตัวละครตัวผู้หญิง เป็นประมาณนักดาบเวทมนต์ ค่อนข้างจะครบเครื่องเลยนะครับ ใช้น้ำของน้ำแข็งได้ โจมตีกว้างนะครับ ก็ rate นะ ดู rate กัน rate ของ Simona เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัว Legendary ทั้งหมดก็จะมีตามนี้นะครับ Simona ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ตัวล่างสุด เอ่อ Epic ยี่สิบ Rare สี่สิบ Common สามสิบแปด นะครับ Legendary สองเปอร์เซ็นต์ การันตี หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้ง แต่วันนี้ผมมีอยู่ ห้าสิบเจ็ด ใบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้ออีก ผมมีเพชรอีก เราเอาไปซื้อก่อนอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ก็หมดเลย ยี่สิบเก้า ใบนะครับ เป็น เก้าสิบห้า ใบที่ผมมี โอเค ลุยกัน เรท สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุ่มจนกว่าจะได้ ถ้าได้ก็จะหยุดนะ ไปขั้นที่หนึ่ง ผมเห็นมันลุงลุงกดไปเลย ทอง <laughs> ปึ๊บ สองทองนะฮะ ต่อ นี่แหละหมาป่า ทองอย่างเงี้ย ลุงครับมาแล้วหนึ่งโอ้ไม่ใช่เป็นตัวละครใหม่โถ่เอ้ย เออสองทองนะครับ นางเป็นดาบเวทแต่ผมว่าไม่ค่อยจะเกี่ยวแต่ว่าก็เดี๋ยวหาแล้วกัน อืม น่าจะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่อือ ตัวใหม่ครับผู้ ดาวตกคราวนี้ไม่แน่ใจละทั้งหมดสามทองนะครับ ไปต่อ ตัวนี้ โอ้โหครั้งนี้ไม่ดีนะฮะครั้งนี้ดูไม่ดีเออสองทองครับ เอาแรกมาเลย เออ เฮ้ย โหทอง ทองมาสักหกเลยนะครับไปดูหน้าตู้ก่อน เหลือสามสิบหกใบนะครับ แล้วเหลืออีกการันตีร้อยสามสิบสุ่มไปแล้วห้าสิบ มาแล้วครับคราวนี้ลุงลุงลุงเห็นเห็น ทอง สองทอง เหลือ คราวนี้แย่แย่แย่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ จะได้ไหมเนี่ย เอ้ย โอ้ตัวละครใหม่มาติกๆแต่ว่าเป็นแบบ <laughs> ตัวทอง <laughs> ห้าใบครึ่งครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอดูทีละตัวนะ เป็นตัวใหม่อ่ะแต่แต่เมื่อกี้มันเป็นลุงอ่ะอ่าเนี่ยอะไรมาละ โอ้ไม่ใช่ครับผม โมโม่แต่ตัวนี้ตัวนี้ก็เก่งนะแต่แบบ เออเป็นตัวเออ ไอ้ Destroyer นะครับ เออ ไม่ได้ละไม่มีละ โอ้ยหลุดเลทหลุดเลท ได้ตัวโมโม่มานะครับหนึ่งตัว แล้วก็ตัวหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือหกใบอ่ะทีละใบแล้วกันนะไป อือ สอง สาม สี่ โอ้ อ่ะใบสุดท้ายครับ โอ้โหเรียบร้อย อ่ะหมดแล้วนะครับคลิปนี้ก็ ไม่ได้นะครับหมดไปเก้าสิบห้าใบนะครับโอเคนะครับสำหรับตอนนี้ก็สรุปก็ไม่ได้นะครับเรทเขาอยู่ที่ เอ่อ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ไม่ได้น้อยมากนะครับแต่ว่าตัวละครตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างจะเก่งแล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะเก็บมาเปิดอีกรอบนึงถ้าทันนะครับแต่ถ้าไม่ทันก็คงจะต้องรอตู้หน้าไปเลยนะครับก็สำหรับเกมนี้ก็สามารถโหลดเล่นได้เหมือนเดิมนะครับใต้ลิงก์นะครับแล้วก็เป็น store ไทยด้วยนะครับแต่แค่มีภาษาอังกฤษตัวเกมก็เล่นได้เรื่อยๆครับผมก็ยังเล่นได้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวันหนึ่งใช้เวลาเล่นไม่เยอะนะครับก็ จัดการภารกิจรายวันซะนะครับก็แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็เล่นแล้วก็รอพลังงานหมดก็ได้หยุดไปเล่นเกมอื่นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย